สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เคโนนำเสนอให้ชมกับบ้านชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ แปลงนี้นะคะบอกกันว่าไปตามสภาพเลยนะคะเพราะบ้านก็ค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนบ้างรีโนเวทบ้างในบางส่วนนะคะ ลักษณะตามรูปค่ะทุกท่าน ราคาแบบปรับลดสุดๆนะคะ 780,000 บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ ตามสภาพเลยนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ อยู่บนที่ดินขนาด 100 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่ 13 ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้วัดนะคะ ห่างจากตัวจังหวัด 16 กิโลเมตร ห่างจากตลาดสามแยกวังชมพู 4 กิโลเมตร ตัวบ้านห่างจากถนนหลักสาย 21 ประมาณ 60 เมตรนะคะ ห่างจากเขาค้อ 30 กิโลเมตร ห่างจากภูทับเบิก 70 กิโลเมตรค่ะ 780,000 บาท ราคาสุดท้ายกันแล้วนะคะ ปรับลดราคาพิเศษค่ะ สนใจกำลังมองหาซื้อกันอยู่นะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามและนัดเข้าชมได้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดกับผู้ขายนะคะ ซึ่ง JK โนไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ